สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองสัปดาห์หน้านะครับภาพรวมสัปดาห์หน้าทองจะยืนเหนือ 34,000 ต่อได้หรือไม่ Gold Spot นะครับแนวรับ 2,000 เหรียญจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับปัจจัยในทะเลแดงนะครับจะหนุนทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวได้มากขึ้นแค่ไหนเดี๋ยววันนี้คลิปนี้มีคำตอบครับ
ทองคำแท่ง 12 ปีนักษัตร หน้าทองอักษรจีน ฝู เสริมโชคลาภ เสริมดวงเฮง ทองแท้ 96.5% น้ำหนักครึ่งสลึง เพียง 4,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของราคาทองคำล่าสุดก่อนครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับอ้างอิงสมาคมค้าทองคำเวลาบ่าย 4 โมงครับราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับล่าสุดครับรับซื้อคืนอยู่ที่ 34,000 บาทขายออกอยู่ที่ 34,100 บาทนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องเลยในช่วงเช้านะครับถึงบ่ายนะครับในส่วนของราคาทองออสสิริสครับรับซื้อคืนอยู่ที่ 34,050 บาทนะครับในส่วนของราคาขายออกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 34,090 บาทตรงนี้นะครับอ้างอิง Gold Spot อยู่ที่ประมาณ 2,030 เหรียญครับมาติดตามกันในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันบ้างนะครับสัปดาห์หน้าจะต้องโฟกัสข่าวสารอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับแนะให้ติดตามในส่วนของความตึงเครียดของภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับหากความตึงเครียดนี้นะครับบานปลายนะครับผมหรือรุนแรงขึ้นครับตรงนี้จะเป็นปัจจัยหนุนทำให้นักลงทุนนะครับเข้าถือทองคำนะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นครับประเด็นที่2นะครับมาติดตามกันในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐครับหากตัวเลขทุกอย่างนะครับสะท้อนออกมาดีนะครับตรงนี้นะครับจะทำให้ภาพรวมของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวแข็งค่าและกดดันราคาทองคำเอาไว้นะครับผมตรงนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เฟดนะครับอาจจะชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับนักลงทุนคาดกันว่าเฟดน่าจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในช่วงของมีนาคมนะครับแต่ตอนนี้นะครับด้วยในส่วนของตัวเลขแรงงานหรือตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐนะครับออกมาดีอย่างต่อเนื่องตรงนี้นะครับทำให้ความเชื่อมั่นตอนนี้ครับนักลงทุนคาดว่านะครับโอกาสที่จะขึ้นโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนะครับลดน้อยลงไปแล้วนะครับจากประมาณปลายปีต้นปีนะครับคาดว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 70% ตอนนี้เหลือ 50% กว่าแล้วนะครับซึ่งสะท้อนเกี่ยวกับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจและก็ตัวเลขแรงงานและก็ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับที่ส่งยังออกมาดูดีอยู่นะครับตรงนี้ก็อยากจะให้แนะในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้าด้วยเช่นกันนะครับ พอต่อกันที่ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้าจะต้องติดตามอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากวันที่ 24 มกราคมนะครับฝั่งสหรัฐครับช่วงเวลา 3:45 นะครับแนะติดตามในส่วนของตัวเลข Fed Manufacturing PMI นะครับผมต่อกันด้วยวันที่ 25 มกราคมนะครับในช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของฝั่งสหรัฐครับตัวนี้อยากจะให้ติดตามกันให้ดีครับถ้าเกิดว่าตัวเลขตลาดแรงงานยังสะท้อนนะครับความแข็งแกร่งทางด้านตลาดแรงงานอยู่ตรงนี้ราคาทองอาจปรับตัวร่วงลงมาได้นะครับผมนะฮะในช่วงของวันที่ 26 มกรานะครับช่วงเวลา มาต่อกันที่ในส่วนของแนวโน้มราคาทองคำกันบ้างนะครับ ราคาทองคำล่าสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 34,100 บาท ก็ทะลุ 34,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาท ทีนี้นะครับ Gold Spot อยู่ที่ประมาณ 2,030 เหรียญนะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับก็ขึ้นมาเกือบ 1.8 1.9% ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับต้นปีเราจะเห็นว่าราคาทองไทยเนี่ยนะครับยังคงเคลื่อนไหวราวประมาณ 33,300 กว่าบาทเพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับจนสามารถยืนเหนือประมาณ 34,000 ขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาเกือบ 700 เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นทริคในการซื้อทองที่ผมแนะนำไปนะครับปีนี้ก็ถือว่า success อีกปีหนึ่งนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับหลังเปิดปีใหม่มานะครับราคาทองในประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นเกือบตลอดเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดนะครับแนะนำนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จะซื้อทองช่วงไหนก็ซื้อตั้งแต่ต้นปีเลยได้เปรียบเลยนะครับในส่วนของราคาทองไทย ทีนี้มาดูในส่วนของราคา Gold Spot กันบ้างนะครับผมนะฮะเรามาดูในส่วนของแนวโน้มราคาทองคำในตลาดโลกกันบ้างนะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับ Gold Spot อยู่ที่เท่าไหร่ครับประมาณ 2,032 เหรียญแล้วนะครับผมก็ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้อยากจะเห็นในมุมของภาพรวม Time Frame ราย 1 วันก่อนนะครับผมนะภาพรวมใหญ่นะครับราคาทองเขาเนี่ยนะครับยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมและยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นด้วยเช่นกันครับจะเห็น Gold Spot นะครับเคลื่อนไหวอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆอะไรครับ เหนือกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับผมกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะคือกลุ่มก้อนเมฆไหนนะครับนี่เลยครับกลุ่มก้อนเมฆที่เป็นปื้ดสีเขียวตรงนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นแนวรับตราบใดที่กราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนี้ยังคงสะท้อนแนวโน้มขาขึ้นนะครับผมกลับกันครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวต่ำกว่ากลุ่มก้อนเมฆนะครับจะเข้าสู่สภาวะขาลงช่วงนี้ฝั่ง sell ได้เปรียบตลาดแต่ตอนนี้ฝั่ง buy ได้เปรียบตลาดนะครับในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกแน่นอนครับว่าแม้ว่าต้นปีเนี่ยราคาทองมันเกิดแรงเทขายลงมาแต่ว่าก็เป็นแรงขายตามธรรมชาติตาม wave นะครับมีขึ้นสุดก็ลงนะครับแล้วก็มีขึ้นแล้วก็มีลงและแน่นอนครับมันกำลังฟอร์มตัวที่จะปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองครับเห็นไหมครับ wave นี้กำลังมานะครับผมถ้ายังไม่หลุดแนวรับที่กลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับรองรับเอาไว้อยู่ตรงนี้นะถ้าไม่หลุดนะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับผมอันนี้เป็นภาพรวม time frame ราย 1 วัน ภาพรวมนะครับยังคงยืนอยู่เหนือกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยเนาะ100 วัน 200 วันนะครับฉะนั้นอาจจะมีการย่อลงไปบ้างนะครับแต่แน่นอนครับว่าน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับผมในแนวโน้มของภาพรวมใหญ่ทีนี้มาดูในส่วนของภาพรวมระยะสั้นกันบ้าง time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับระยะสั้นนะครับราคา Gold Spot นะครับยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับผมขาลงดูได้จากอะไรครับ1เลยนะครับ กราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่ ต่ำกว่า ก้อนเมฆดาวคุโมะหรือกลุ่มก้อนเมฆขาลงนั่นเองนะครับผมนะสะท้อนภาวะฝั่ง sell ได้เปรียบตลาดฉะนั้นคนเทรด spot ช่วงนี้นะครับฝั่ง sell ได้เปรียบตลาดนะครับเพราะว่ากราฟแท่งเทียนยังคงเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะ นะครับผมนี่ทำเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับกราฟแท่งเทียนแล้วก็ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยกราฟแท่งเทียนเขาก็เคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ200 วันด้วยเช่นกันนะครับผมนะตรงนี้เองก็ทำให้ภาพรวมราคาทองคำตลาดโลกเนี่ยไม่สู้ดีนักยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่แต่แน่นอนครับว่านะครับการปรับตัวลงมานะครับแน่นอนก็มีแรง rebound กลับขึ้นไปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในส่วนของ RSI indicator นะครับก็ทำจุด oversold ตรงนี้เห็นไหมฮะ อยู่ที่ต่ำกว่าระดับเส้น 30 นะครับ oversold นะครับเมื่อ เส้นตรงนี้ไป test ปุ๊บนะครับมันจะเกิดแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเก็งกำไรเข้ามานะครับผมมองว่านะครับ week นี้นะครับก็ในส่วนของราคาทองเนี่ยน่าจะไปจบไม่เกิน 2,050 เหรียญนะครับผมนะฉะนั้นมันจะมีแนวต้านหลักที่จะต้อง ฝ่าไปให้ได้ต้องบอกว่าฝ่าไปให้ได้นะครับแนวต้านแรกนะครับให้ไว้ที่เท่าไหร่ครับ 2,035 เหรียญนะครับผมนะฝ่าไปให้ได้ครับทองจะกลับมาเป็นขาขึ้นใน time frame ราย 4 ชั่วโมงต่อได้อย่างไรก็ต่อเมื่อนะครับ 2,065 เหรียญเนี่ยทะลุไปต่อได้เนี่ยผมมองว่าเขานะครับจะสามารถไปพิชิต 2,080 เหรียญ 2,085 เหรียญได้นะครับฉะนั้นกรอบแนวต้านสัปดาห์หน้าให้ไว้ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ 2,035 นะครับผมนะฮะ 2,050 เหรียญ 2,065 เหรียญให้แค่นี้ก่อนนะครับผมนะฮะสัปดาห์หน้านะครับในส่วนของแนวรับนะครับให้ที่เท่าไหร่ครับแนวรับนะครับก็จะให้ประมาณที่ 2,025 เหรียญครับผมนะฮะ 2,015 แล้วก็ 2,000 เหรียญนะครับผมนะฮะ 2,000 เหรียญถือว่ายังรับอยู่นะฉะนั้น นะครับยังคงมองว่าถ้าเกิดย่อลงมาก็ยังคงแนะนำย่อซื้ออยู่นะครับในส่วนของ Gold Spot นะครับแนวรับแนวต้านให้ประมาณนี้ตีไว้ประมาณนี้ในส่วนของภาพรวมนะครับก็นั่นแหละฮะทองจะไปขึ้นต่อไหมนะครับต้องทะลุ 2,065 เหรียญไปให้ได้ก่อนนะฉะนั้นตลาดยังอยู่ในภาวะขาลงฉะนั้นนะครับคนเทรด spot นะครับอาจจะต้องพิจารณาขายบริเวณแนวต้านสำคัญเนาะประมาณ 2,050 เหรียญ 2,065 เหรียญนะถ้ายังไม่ผ่านก็ขายออกมาก่อนนะครับผมนะแต่ว่าถ้ามัน ปรับตัวขึ้นได้นะครับก็แนะนำ follow buy ตามเลยนะครับผมนะส่วนขาซื้อเนี่ยมองว่าถ้าย่อซื้อนะครับประมาณ 2,015 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยผมนะไม่เร็วนะครับสำหรับการเป็นจุดย่อซื้อเนาะในส่วนของ Gold Spot นะครับผมถามว่านะครับลงมาเยอะไหมก็มองว่าปีนี้ก็น่าจะลงมาไม่เยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าแม้ว่าเฟดนะครับจะเลื่อนนะครับการลดอัตราดอกเบี้ยออกไปแต่อย่างไรปีนี้ก็ต้องลดอัตราดอกเบี้ยอยู่ดี นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็น ความคาดการณ์ของนักลงทุนนะครับ วันที่ 20 มกราคมนะครับผมนะฮะ มีนาคมนะครับจะมีการประชุมเฟดวันที่ 20 นะครับคาดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 53% นะครับผมนะฮะลดลงแล้วนะครับผมนะแต่อย่างไรแล้วก็ยังคงมองว่าเฟดน่าจะมีแนวโน้มลดอัตราดอกเบี้ยปีนี้แหละนะครับผมนะหากตัวเลขหรืออะไรก็ตามเนี่ยมัน เริ่มออกมาไม่ดีนะครับในส่วนของตัวเลขแรงงานอะไรก็ตามตัวเลขเศรษฐกิจถ้าแย่เมื่อไหร่นะครับ เฟดนะครับน่าจะมีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยที่เร็วมากขึ้นนะครับผมฉะนั้นกรอบแนวรับแนวต้านให้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์หน้านะครับสรุปแล้วนะครับ time frame ราย 4 ชั่วโมงยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่นะครับผมนะจะฝ่าขึ้นไปได้ต้องทะลุเท่าไหร่ครับ 2,500 เหรียญ 2,050 เหรียญ 2,065 เหรียญไปให้ได้นะครับทะลุตรงนี้ไปได้นะครับย่อ buy ไปเลยครับผมนะโดยมีเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 2,088 เหรียญ 2,080 เหรียญ นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับย่อซื้อย่อได้นะผมมองว่าประมาณ 2015 2020 นะครับผมนะ ก็ย่อซื้อได้เช่นกันเพราะว่า แนวโน้มนะครับภาพรวมใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ใน time frame ราย 1 วันนะครับสำหรับทองไทยเนี่ยนะครับแนะนำว่านะครับ ย่อซื้อไปเถอะครับผมเพราะว่าแนวโน้มเห็นไหมขึ้นตลอดนะครับผมนะไม่แย่นะครับหากมาประมาณสัก 33,700 600เนี่ยโกยไปเลยครับผมนะฮะ เป้าหมายเราก็อยู่ที่ประมาณ 34,000 อันนี้ก็เป็นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับและนี่นะครับก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนนะครับที่ผมสรุปไว้ให้นะครับสำหรับแผนการลงทุนสัปดาห์หน้านะครับแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ครับรับแรกนะครับก็จะให้อยู่ที่ประมาณนะครับเท่าไหร่ฮะ 2,025 เหรียญ 2,015 เหรียญ 2,000 เหรียญครับแนวต้านนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,035 เหรียญ 2,050 เหรียญ 2,065 เหรียญนะครับผมนะกลยุทธ์การเทคนิคอธิบายไปแล้วตรงนี้เป็นหน้าสรุปนะครับแคปได้นะครับเพื่อเอาไปวางแผนการลงทุนสัปดาห์หน้านะครับทองไทยนะครับผมทองไทยมองว่านะครับไปต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมนะฮะถ้ามีโอกาสย่อซื้อประมาณ 33,800 นะครับก็ย่อซื้อไว้นะครับแล้วก็เรามีเป้าหมายนะครับอยู่ที่ประมาณ 34,100 ถึง 34,300 บาทนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ครบทั้ง Fundamental และ Technical นะครับ หากท่านนะครับนักลงทุนท่านใดนะครับสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งกับออสสิริสครับก็ทักมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ
สินค้าใหม่ ทองแท่งปีนักษัตร ดีไซน์พิเศษทองทรงกลม เสริมโชคลาภรับปีมังกรทอง ทองคำแท้ 96.5% น้ำหนัก 1 กรัม ราคาเพียง 2,000 บาท สั่งซื้อคลิกเลย